ดินนี่ดีเนาะปลูกดีเนาะ
ดินหม้อเจ้าดินนี่นะ
เอาที่
สองร้อยปลายไปปลูกเลย
นะ
เจ้า
อ๋อ
ค่ะพรมเนี่ยมันมีสองร้อยปลายร้อยปลายอะกะ
แล้วมันตายเนาะ
ถ้ามันตายก็ มีต้นน้อยอยู่หลุมเป็นเจ้า
อืม เดี๋ยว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 
น้องนะต้นถึงซ้ำเดียวเลยสามร้อยโลตีไปรษณีย์นะ
นะ
มันว่า
กิโลละห้าสิบ
คือผู้ว่ามันเฮาเนี่ยผู้ว่าพะเยาเนี่ยเจ็ดกิโลอ่ะเจ็ดกิโลนะ เนี่ยต้นเนี่ยเป็นนักเลย
ตัดต้นนี้ฮะ โอ้เขาว่าเป็นก็เป็นครับ
ขึ้นมาโยนลงมา
ต้นน้อยด้วย อ๋ออันนี้นะครับเออ ถ้าแดดแต่ ตาตานั่นกะ แต่มันต้นใหญ่มันแต่ฮับฮับได้อะนะดอกนะ ลวกเหลือที่เนี่ย เขาว่าเหลือ
ที่สามารถให้ผลผลิตได้แล้วนะ
มีอยู่ประมาณย่าที่ต้นใหญ่อ่ะจ้ะ น้องบาวมาลง
จะมาโอ้ แกละหกสิบปลายแล้วยังดัดล้อได้กินอยู่ตาแกอยู่ อันนี้นี่ปลูกมันลุ้น
จำให้น่ะที่ไม่ยากออกไป
ลาแกมันมีไผ่เกิน อย่างกับลูกเปิ้ลเหมือนกันนะ ตอนนี้เปิ้ลขอมา
ต้นก็ เดี๋ยวมันหน้าสวนลุมมันกำลังปลูก
อืม
เจ้า
อันนี้กี่ปีครับปลูกนี่
อันนี้หกปีเจ็ดปีนะ
อืม
รุ่นนี้นะ
ครับ
แกเคผมคุดพอ
มีอีนะ
อืมอืม
ปีนี้ได้ตีอะแต่ว่ามันมีจุกสอง
เดินเดินเดินเข้าไป
สองคนไป
จับทุเรียนหน่อย
ปีแล้วต้นพุ่น ปีนี้มันลวก
ถ้าติดต่อเก้าพัน เฟซจือเหรอ
มะลิขาว
คำวงศานี่เราก็ใต้มีนะ
ครับ
แต่หมูจักกัน สมัครเขาก็จอบอยู่
เดี๋ยวถ้าขึ้นต้นใหญ่จะขึ้นเลยเหรอ ขึ้นใหญ่แล้วนั่ง
ว้าว
ไปไกลได้ละ
เออกูเตีย
ใส่ฟ้าครับ
ไร ตุด เดี๋ยวเนี้ยกิ่งเป็นฮักกัน
เนาะก็เออ สับแล้ว
ถึงว่ามัน
ปลูกปลูกต้นถุงดำตายหมดเลย ต้นว่าไปซื้อกาปัญหา
ดูศึกษา
ตะวัน ตะวันมันนำมาขึ้นตะวันก่อน ขายแล้วก็ที่บอกคือหนึ่งเอามา
นี่มันขึ้นไปบนนั่นจริงแน่นนะ นั่นคุณหลุมปลูกทุเรียนครับ
อาจารย์อยู่บ้านไหน บอกว่านั่นแม่น่ะแม่น่ะหอตกนั่นนะ
ยางทุเรียนกันนั่นยังไงนะ
อืม
ใครคนเดียวผมดูกัน
เอาไปเปิดต่อตัดออกออก
อ่ะ
ถูกแล้วถูกหมด เจ๊มันเจ๊เก่งนะ
สุกหมดเลย
กามแขนที่เข็มมัดเลย ใส่ตัว ถุงมือกับไม่ใส่นะ แล้วก็ไปเริ่มได้
อืม
ในถังเนี่ย ถังดำอ่ะ
มันกิน เอาเนื้อ
ก็หัวห้องเลย
อ่าเอาแกะใส่เลย อืม
ดูปลายมีดเอามีดวางเนี่ย
กรอบนอกนุ่มใน เรียบร้อยแหละ แหมว่าพวกได้วะ หรอ โทรบอกดีกว่าหน่อยเนาะ
ไปครับเจ้าของ
เดี๋ยวให้เขาโทรบอกดีกว่า
ต้นต้นใหญ่สวยเนาะ
กะ
ถ้า นึกภาพ
มันแตก ขยากต้นเลย
ให้มันนักดวงดิ
ปัดปัดไป
ลากแก้วมันดอก
ลืมลืมเห็นจ้อง
ลองมาดู
อืม
เอามันมัน
เอาไปตั้งไว้ดิพี่ มันตั้งหน้านะครับมันต้องหนานะครับ แต่ร้านนี้มันสูงๆแต่มันมันหลอก เสร็จละ
มันลงมันอยู่เหรอพวกเนี้ย
ใช่ครับผมเอาลงทีเดียวอะ
ครับอันทุเรียนนี่เราเราปลูกนี่มาประมาณสักกี่ปีแล้วครับที่เริ่มต้นเลยนะครับ
เริ่มต้นแล้วเจ้า
อืม
แต่อันนี้ได้หกปีเจ้า
อืม
หกปีเจ็ดปี
อืม เป็นพันธุ์เนี่ยนะครับ
หมอนทองเจ้า
อืมปัจจุบันนี่ปลูกไว้จำนวนต่อใดนะครับที่ต้น
ประมาณสองร้อยเจ้าปีนี้เป็นก็แค่ประมาณเจ็ดต้นเจ้า
ที่สามารถให้ผลผลิตได้
เจ้าเพราะว่าปลูกก่อน
อืม ต่อต่อปีนี่ผลผลิตนี่ ผลผลิตนี่เป็นจะได้มั้งครับ ในในรอบที่มันเป็นการผลผลิตเจ็ดต้นเนี่ยครับ
เจ็ดต้นนี่นะ
ครับ
ก็ได้ประมาณ นะเจ้า
อืม
พัน
สอง
เพราะว่า มันเป็นไม้อยู่เนาะ
ครับ
เออ
อืม ประมาณผลผลิตประมาณ สองสามตันเนี่ยเนาะ
ประมาณสองตัน
อืมครับ มันสองตันแล้วก็ ปัจจุบันนี้เราจำหน่าย กิโลต่อไดครับทุเรียนสำหรับทุเรียนบ้านเราเนี่ย
ร้อยห้าสิบเจ้า
ร้อยห้าสิบกิโลละร้อยห้าสิบเหมือนกัน แต่ปัจจุบันนี้ก็ขาย
ขายต้นกล้า
ขายพันธุ์ตัวต้นกล้าพันธุ์ตัว
เจ้า
อืม
พร้อมปลูก
ใช่ ครับผมพร้อมปลูกขึ้นตัว
พร้อมปลูกให้ตัวเจ้า
อืม ในในส่วนของเริ่มต้นที่เราปลูกแต่แต่เนี่ย มันเรามีแนวคิดอะไรครับที่ที่เราเอาทุเรียนมาปลูกเนี่ยครับ
ต้นแรกนะเจ้า
ครับ
เพราะว่าชอบเนี่ย
อืม
เห็นกล้าต้นกล้าแล้วก็เลยซื้อมาให้ปอปลูกอะ
อืม
มาลองพอจะว่ามันจะได้ผลได้ผลดีเนาะ
อืม
ก็มาลองพอมันก็เป็นมาเฮือได้นี่ละสี่ห้าปีมานี่ละต้นใหญ่ๆนั่นนะ
ครับ
เจ้า
อืม เป็นเป็นได้สี่ห้าปีแล้ว
ก็เลยบ่กล้าเสี่ยงนัก พอดีเห็นต้นนั้นเป็นก็เลยเอามาปลูก
แฮม
เพิ่มเพิ่มเพิ่มมา
อ๋อมาปลูกเพิ่ม ตอนที่ระยะที่สองที่เขาปลูกเพิ่มนี่ประมาณสักกี่ต้นครับที่เขาปลูก
อันนี้ยาสิบสองนี่ปอปลูกมาเนี่ยกะตีใหญ่ๆนี่นะต้นแรกนั่นคือต้นแรกของเปิ่นที่ปลูก
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้ประมาณเก็บสองร้อยต้นนะที่ต้นน้อยเนี่ย
กี่ปีแล้วครับ ครับ แต่เขาขยาย
เจ้าขยาย
อืม
เก็บจะสองร้อยพุ่นละ
อืม
ถึงของตัดหลุมพุ่นตัวนะที่ห้างหลุมนะ
ในในเรื่องผลผลิตและก็รสชาตินี่เป็นจะได้ของ
หวานหวานมันเจ้าเนื้อดี
เนี่ยดี
เจ้า
เหมือนทุเรียนที่
เหมือนทุเรียนที่จันทน์เลย
อ๋อ